คำเตือน นี่เป็นแค่แนวทางเท่านั้น จะเล่นก็เล่น ไม่เล่นก็ไม่เป็นไร ไม่ได้บังคับให้ซื้อนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นห้ามดราม่าจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกคนของช่องแชมป์ชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามที่ผ่านมานะคะ วันนี้เป็นแนวทางยี่กีแปดสิบแปดรอบวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ยี่สิบเก้า กันยายน สองห้าหกสาม นะคะ สูตรนี้เดินดีกับห้องเจษฎาเบสรวยและ lotto VIP ค่ะ วันนี้ห้องเจจะเดินดีกว่านะ อืมใครที่ยังไม่มีลิงก์สมัครดูลิงก์สมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ แอดแนะนำเป็นเว็บรวยค่ะ ตอนนี้ปรับเพิ่มราคาของรางวัลขึ้นมาอีกนะคะ จาก แปดร้อย เป็น แปดร้อยห้าสิบ นะคะ อ่า เก้าสิบ ก็เป็น เก้าสิบสอง สูตรนี้วิ่งบนรูดล่าง สิบเก้า ประตูค่ะ วิ่งบน สามสิบ บาท รูดล่าง หนึ่ง บาท วิ่งบน หกสิบ บาท รูดล่าง สอง บาท วิ่งบน สามสิบ อ่า เก้าสิบ บาท รูดล่าง สาม บาทนะคะ ตามสเต็ปไปเลย รอบที่หนึ่งถึงสิบสองค่ะ ต่อไปค่ะ สิบสองถึงยี่สิบแปดค่ะ วันนี้อัปเดต อ่า อัปเดตซอฟต์แวร์เครื่องนะ ดูหน้าจอมันจะยาวขึ้นหน่อย แต่ก่อนจำได้ว่ามาถึง ยี่สิบสี่ เนาะ ตัวหนังสืออาจจะเล็กลงหน่อยนะคะ <coughs> ยี่สิบแปด ต่อไปค่ะ ยี่สิบแปดถึงสี่สิบสี่ค่ะ สำหรับบางคนที่ติดตามมานานนะคะ ก็จะมีวิธีเล่นที่ต่างกันไปนะคะ บางคนอาจจะเอามาวินกัน อาจจะเอาผลของ สมมติเราเล่นรอบที่ สามสิบ อยู่อย่างเงี้ย ก็เอาผลของรอบที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด เอามาวินกัน ก็คือจะได้ แปด สาม เก้า แปด เก้า เจ็ด อย่างนี้นะคะ ก็เอามาวินกันเลย วินยังไงก็จะได้ แปด สาม แปด เก้า แปด เจ็ด สาม เก้า สาม เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เก้า แปด แปด แบบนี้นะคะ อันนี้ก็มันก็เข้าเป็นบางรอบนะ แต่เมื่อเช้านี้ห้องเจษฎาถือว่าเข้าดีนะคะ ลองดูค่ะ อ่า ถ้าแบบนี้มาจะลดต้นทุนลงมาอีกนะคะ ต่อไปค่ะ สี่สิบสี่ถึงหกสิบ ค่ะ มีคนถามขอเข้ากลุ่มมาเยอะนะคะ แอดเคยแจ้งแล้วนะ ว่าแอดจะรับคนเข้ากลุ่มแค่เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งเดือน แอดรับหนึ่งครั้ง ในกลุ่มของแอดไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรค่ะ ฟรีทั้งหมดนะคะ ถ้ามีใครทักหลังไมค์ไปหาบอกว่าเสียค่านู่นค่านี่คือมิจฉาชีพนะคะ ย้ำไว้เลยว่าแอดไม่เก็บอะไร เพราะฉะนั้นถ้าใครเสียตังค์แล้วมาฟ้องแอดที่หลัง บ่อยมากเลยล่ะ อ่า อันนั้นแอดรับผิดชอบไม่ได้นะ เพราะก็พูดจนปากเปียกปากแฉะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วสาเหตุที่รับคนเข้าแค่อาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็เพราะ เอ้ย เดือนละหนึ่งครั้งก็เพราะว่าคนก็เข้าๆออกกันนะ เพราะว่ามันเป็นห้องฟรีอ่ะ ก็เข้าใจ นึกจะเข้าก็เข้า นึกจะออกก็ออก เพราะฉะนั้นแอดเลยตกลงว่ารับเข้าแค่เดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ต่อไปค่ะ หกสิบถึงเจ็ดสิบหกค่ะ ในห้องไม่มีอะไรนะคะ แอดก็จะวาง แปดสิบแปด รอบยาวๆแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ แอดไม่ได้เจาะอะไรให้เลย เพราะฉะนั้นอยู่นอกห้องหรือในห้องก็ค่าเท่ากันนะคะ บางคนก็ไม่ชอบอยู่ในห้องแบบจอแจหรือเปล่านะคะ หรือบางคนเข้าไปก็ต้องการให้แอดวางรอบต่อรอบให้เลย แอดก็ไม่ได้วางขนาดนั้นนะ แอดมาลงให้ฟรีๆค่ะ ต่อไปค่ะ ครบ แปดสิบแปด รอบแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ เล่นอย่างมีสตินะคะ หนึ่งร้อย บาทก็ถอนได้ ถอนได้แล้วรีบถอนนะคะ ถอนได้วันละ เก้าสิบเก้า ครั้งจะได้ หนึ่งร้อย ปุ๊บถอน ได้ หนึ่งร้อย ปุ๊บถอน อย่างนี้ได้เลย แล้วเพื่อนๆจะมีเงินเก็บนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ